เด็กหญิงวัยเพียง 16 แต่ปัญญาของเธอเหนือผู้ใหญ่ ในห้องพิจารณาคดีที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจและลมหายใจที่เต้นแรง เธอกล้าที่จะท้าทายผู้พิพากษาผู้ทรงอำนาจ คำพูดหนึ่งของเธอสามารถเปลี่ยนชะตากรรมทั้งหมดได้ คุณจะกล้าพอที่จะเฝ้าดูเหตุการณ์นี้จนจบหรือไม่ ภายในห้องพิจารณาคดีที่เงียบสงัด แสงไฟสีขาวจากเพดานส่องลงมากระทบต้นไม้สีน้ำตาลเข้ม เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกอย่างต่อเนื่อง ผู้คนในห้องต่างนั่งนิ่งราวกับไม่มีใครกล้าหายใจ เด็กหญิงวัย 16 ปียืนอยู่ตรงกลาง ดวงตาของเธอเป็นประกายเยือกเย็น เส้นผมดำขลับถูกรวบไว้หลวมๆด้านหลัง มือเล็กๆกำแฟ้มเอกสารแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด ผู้พิพากษาชรานั่งอยู่หลังโต๊ะสูง ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและอำนาจ เสียงของเขาแข็งกระด้างเหมือนค้อนเหล็กกระทบหิน เธอเป็นเพียงเด็กจะเข้าใจอะไรเกี่ยวกับความยุติธรรมได้อย่างไร ทุกสายตาหันมามองเด็กหญิง บางคนแอบยิ้มบางคนถอนหายใจเบาๆ เธอเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้น เสียงหัวใจเต้นแรงสะท้อนอยู่ในหู กลิ่นอับของกระดาษและฝุ่นเก่าในห้องทำให้เธอเวียนหัว แสงไฟเริ่มพร่ามัวราวกับอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้น แล้วเธอก็พูดออกมาเสียงดังชัดเจน หุบปากเถอะท่านผู้พิพากษาผู้ไม่รู้หนังสือ ทั้งห้องนิ่งสนิท แม้แต่เสียงลมหายใจของใครสักคนก็ไม่ดังขึ้น สายตาทุกคู่จ้องมาที่เธอ ผู้พิพากษาตกตะลึง มือที่ถือค้อนพิจารณาคดีสั่นเล็กน้อย ริมฝีปากของเขาเปิดค้างแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เด็กหญิงยังคงยืนตรง ใบหน้าไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เพียงแต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและโกรธที่ถูกกดทับมานาน เธอหันไปมองคนทั้งห้อง นักข่าวยกกล้องขึ้นโดยอัตโนมัติ เสียงแฟลชดังแวบหนึ่งสะท้อนบนผนังห้องที่เย็นเฉียบ กลิ่นหมึกจากกระดาษคำฟ้องลอยขึ้นแตะจมูก เสียงข่วนเบาๆจากปลายปากกาของเลขานุการศาลทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียด และในขณะนั้นทุกคนเริ่มตระหนักว่า และในขณะนั้นทุกคนเริ่มตระหนักว่าเด็กหญิงคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดา ทุกคำพูดของเธอเต็มไปด้วยตรรกะและความเฉียบคม เหมือนมีปัญญาเหนือวัยของเธออยู่ราวกับแสงสว่างในความมืด ผู้พิพากษายังคงยืนนิ่ง มือที่สั่นอยู่เกือบทำให้ค้อนหล่น เสียงในหัวเขาดังขึ้นเป็นคำถามซ้ำๆ นี่เป็นไปได้อย่างไร เด็กคนนี้เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดทั้งหมด เด็กหญิงเริ่มเดินช้าๆรอบโต๊ะเท้าของเธอกระทบพื้นไม้ทำให้เกิดเสียงก้องเบา ทุกสายตาติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ลมหายใจของผู้ชมในห้องเริ่มถี่ขึ้น ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คำเดียว ทุกคนกลายเป็นผู้ชมในเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ เธอวางแฟ้มลงบนโต๊ะผู้พิพากษา นิ้วของเธอชี้ไปยังเอกสารหนึ่ง ท่านอาจไม่เข้าใจข้อเท็จจริง แต่ความจริงอยู่ตรงนี้ ผู้พิพากษาสบตาเธอ ใบหน้าของเขาเริ่มซีดจาง หยดเหงื่อเล็กๆไหลลงมาที่ขมับ เขาพยายามพูดแต่เสียงออกมาแผ่วเบา เด็กหญิงสูดลมหายใจลึก แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ การละเมิดกฎหมายอย่างนี้จะไม่ผ่านฉันไปโดยง่าย เสียงกระซิบของผู้ชมเริ่มดังขึ้น บางคนพูดเบาๆว่าเธอฉลาดเกินไปเราจะทำอย่างไรดี ความตึงเครียดในห้องเพิ่มขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเสียงแฟลชจากกล้องดังสนั่น แสงสว่างชั่วคราวทำให้ทุกคนกระพริบตา เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ เด็กหญิงยังคงยืนนิ่ง แววตาของเธอเหมือนเจาะทะลุจิตใจผู้พิพากษา ความเงียบครอบงำทุกมุมห้อง และทุกคนรู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงการท้าทายอำนาจ แต่นี่คือการเปิดเผยความลับ ที่ทุกคนพยายามปกปิดมานานหลายปี ผู้พิพากษาเก่าเงียบสนิท จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสน แต่เด็กหญิงไม่แสดงความเมตตา เพราะเธอรู้ว่า ถ้าความจริงถูกปกปิดต่อไป ผลลัพธ์จะเป็นภัยร้ายแรงต่อทุกคนในห้องนี้ เด็กหญิงก้าวเข้าใกล้โต๊ะวางมือบนเอกสารหนึ่ง เสียงก๊อกเล็กๆจากแผ่นกระดาษเหมือนการเคาะประตูสู่ความจริง ทุกคนจ้องมาที่เธอ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเป็นพันละวัน ดวงตาของเด็กหญิงฉายประกายเหมือนเพชร ทุกคำพูดและการกระทำของเธอเป็นดังระเบิดช้า พร้อมที่จะพลิกโฉมห้องพิจารณาคดีทั้งห้องในพริบตาเดียว ผู้พิพากษาพยายามรวบรวมสมาธิ แต่ภาพในใจเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและความหวาดกลัว เด็กเธอฉันไม่เข้าใจอะไรเลย เด็กหญิงยิ้มเพียงเล็กน้อย เหมือนรู้ว่าเธอได้สร้างความสั่นสะเทือนที่ไม่มีใครคาดคิด และในความเงียบสงัดนั้น ทุกคนเริ่มรู้ว่าเหตุการณ์นี้ จะไม่มีวันกลับสู่ปกติอีกต่อไป เด็กหญิงยังคงยืนนิ่ง สายตาของเธอสแกนผู้พิพากษาและคนทั้งห้อง เหมือนต้องการอ่านความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของทุกคน เสียงหัวใจของผู้พิพากษาเต้นแรงขึ้นเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ เหงื่อบนหน้าผากไหลลงมาที่ปลายจมูก มือเกาะโต๊ะแน่นราวกับกลัวว่าจะเสียการควบคุม บรรยากาศในห้องหนืดหน่วง เหมือนอากาศถูกดูดออกไป ทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆกลายเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุด เด็กหญิงก้าวไปอีกก้าว เสียงเท้ากระทบพื้นไม้เหมือนเสียงเคาะของชะตากรรม ทุกคนในห้องก้มหน้ามอง ไม่กล้าสบตากับเธอแม้แต่วินาทีเดียว เธอหยิบปากกาออกมาจากกระเป๋า จดหมายบางฉบับวางอยู่บนโต๊ะ ปลายนิ้วสัมผัสกระดาษเบาๆ เหมือนกำลังปลุกบางสิ่งให้ตื่น ผู้พิพากษาพยายามลุกขึ้น แต่ขาเขาแทบไม่รับน้ำหนัก ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว เขาพูดเสียงสั่น เด็กนี่เป็นไปไม่ได้ เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นแหลมคมแต่สงบ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับท่าน สำหรับฉันคือความจริง แฟ้มเอกสารเปิดออก ทุกคำพูดและหลักฐานถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ราวกับถูกเตรียมไว้ล่วงหน้า ความชัดเจนและความเป็นจริงสะท้อนอยู่บนหน้ากระดาษ ผู้ชมในห้องเริ่มกระซิบกันเบาๆ สายตาของพวกเขาเปลี่ยนจากความสนุกสนาน กลายเป็นความตื่นตระหนก บางคนก้มหน้ากุมปากไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น เด็กหญิงยืนอยู่ตรงกลาง ทุกคำพูดของเธอชัดเจนและไม่อาจโต้แย้ง ท่านผู้พิพากษาการละเมิดกฎหมายและการโกหกจะถูกเปิดเผยในวันนี้ ผู้พิพากษาเริ่มสั่นราวกับใบไม้ในพายุค้อนในมือสั่นตามแรงมือ ดวงตาของเขาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกินความเข้าใจ ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านห้อง แต่เหมือนจะพัดเอาความอบอุ่นออกไปหมด ทุกคนรู้สึกถึงความตึงเครียดที่หน่วงเหนี่ยวราวกับอากาศรอบตัว เด็กหญิงหยิบเอกสารสำคัญออกมา และพูดเสียงสงบแต่หนักแน่น ความจริงจะไม่ถูกปิดบังอีกต่อไป ผู้พิพากษาพยายามตอบกลับ แต่เสียงเขาแทบไม่ออก ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ ทุกความพยายามที่จะรักษาอำนาจล้มเหลว เด็กหญิงเดินไปยังโต๊ะผู้พิพากษาอีกครั้ง ดวงตาของเธอยังคงเย็นยเยือก มือเล็กๆชี้ไปที่เอกสาร เหมือนต้องการบังคับให้ทุกคนยอมรับความจริง เสียงลมหายใจในห้องเริ่มถี่ขึ้น ผู้ชมต่างก้มหน้ามอง หัวใจเต้นแรงราวกับทุกคนจะระเบิดในความเงียบ และในวินาทีหนึ่ง ทุกคนรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ความจริงกำลังถูกเปิดเผย และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ เด็กหญิงยืนอยู่ตรงกลาง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนเธอคือตัวแทนของความยุติธรรมที่แท้จริง ทุกคนในห้องต่างเงียบ แม้แต่เสียงลมหายใจยังดูหนักอึ้ง ผู้พิพากษารู้ว่า ความเหนือชั้นของเธอ ได้เปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล ผู้พิพากษานั่งจมอยู่กับความเงียบ ใบหน้าของเขาซีดเผือดริมฝีปากสั่นระริก มือข้างหนึ่งเกาะโต๊ะไม้แน่นราวกับพยายามยึดความมั่นคง แต่ความมั่นคงนั้นหายไปแล้ว เด็กหญิงก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง เสียงเท้าของเธอก้องสะท้อนในห้องกว้าง ทุกคนในห้องเงียบสนิท แม้แต่คนที่เคยพูดเยาะเย้ยก็ไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เธอวางเอกสารลงตรงหน้าผู้พิพากษา ใบหน้าของเธอเรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยความเด็ดขาด ท่านสามารถเพิกเฉยต่อความจริงแต่ความจริงจะตามท่านไปทุกที่ ลมหายใจของผู้พิพากษาเริ่มไม่สม่ำเสมอ เขาเงยหน้าขึ้นมองเด็กหญิง สายตาที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ เด็กหญิงค่อยๆเปิดเอกสารออก คำพูดและหลักฐานถูกจัดเรียงอย่างชัดเจน ราวกับทุกสิ่งถูกเตรียมไว้ตั้งแต่แรก ความจริงในกระดาษสั่นสะเทือนทั้งห้อง ผู้ชมหลายคนก้มหน้ากุมปาก เธอก้าวไปใกล้โต๊ะอีกครั้ง เสียงก้าวเท้าทำให้หัวใจทุกคนเต้นแรงขึ้น ท่านผู้พิพากษา การโกหกและการละเมิดอำนาจจะไม่รอดพ้น เสียงของเธอเยือกเย็นและหนักแน่น เหมือนเป็นประกาศก้องสะท้อนในอากาศ ผู้พิพากษาพยายามพูด แต่เสียงออกมาแผ่วเบา เหมือนคำพูดของเขาไม่สามารถต่อสู้กับความจริงได้ มือที่เคยถือค้อนสั่นระริก ราวกับค้อนนั้นหนักเกินกว่าที่จะยก เด็กหญิงยืนตรง สายตาของเธอจับจ้องทุกคนในห้อง นักข่าวยกกล้องพร้อมกดชัตเตอร์ แสงแฟลชทำให้ใบหน้าทุกคนสว่างขึ้นชั่วขณะ แต่ความมืดมิดในจิตใจของผู้พิพากษายังคงอยู่ เธอค่อยๆชี้ไปที่เอกสาร และพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยพลัง วันนี้ความยุติธรรมจะไม่ถูกบดบังอีกต่อไป ความเงียบกลับครอบงำ ราวกับทุกสิ่งหยุดเคลื่อนไหว ผู้พิพากษายังคงนิ่ง มือสั่นน้ำตาเล็กๆ เริ่มไหลออกจากดวงตา แต่เขายังคงพยายามรักษาหน้าตา เด็กหญิงยิ้มเพียงเล็กน้อย เหมือนรู้ว่าเธอได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ในใจของทุกคนในห้อง ทุกสายตาจ้องมาที่เธอ และทุกคนรับรู้ นี่ไม่ใช่แค่การยืนหยัดต่อหน้าผู้มีอำนาจ นี่คือการเปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนไว้ และไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงมันได้อีกต่อไป ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านห้อง เหมือนพัดเอาอำนาจเก่าที่เคยปกคลุมห้องออกไป เด็กหญิงยืนสงบนิ่ง มือวางบนเอกสาร ดวงตาของเธอจับจ้องผู้พิพากษา และผู้พิพากษารู้ว่า จากนี้ไปทุกการตัดสินใจ ทุกคำพูดจะถูกตัดสินด้วยความจริง และไม่มีใคร ไม่มีใคร สามารถปกปิดมันได้อีก ผู้พิพากษายืนตัวแข็ง สายตาของเขาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือทั้งสองข้างเกาะขอบโต๊ะแน่น ราวกับกลัวว่าเพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กๆ ก็จะทำให้โลกของเขาพังลง เด็กหญิงยังคงยืนตรง สายตาของเธอแหลมคมเหมือนเลเซอร์ เธอหายใจช้าๆ แต่ทุกครั้งที่ลมหายใจพัดผ่าน เหมือนความเงียบในห้องถูกตัดให้สั่นสะเทือน เสียงนาฬิกาบนผนังดัง ติ๊กตอก แต่เสียงนี้ไม่เหมือนเดิม ทุกครั้งที่เข็มนาฬิกาขยับ เหมือนเป็นการตอกย้ำความจริงที่รอการเปิดเผย เธอค่อยๆก้าวไปยังโต๊ะผู้พิพากษา แต่ละก้าวช้าและหนักแน่น เหมือนกำลังเดินผ่านเส้นทางแห่งอำนาจที่เคยปกคลุมห้องนี้ ทุกสายตาติดตามเธออย่างไม่กระพริบ เด็กหญิงวางเอกสารไว้ตรงหน้า ปากกาในมือเธอชี้ไปที่ข้อเท็จจริงหนึ่ง นี่คือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงของเธอเยือกเย็นแต่ชัดเจน เหมือนคำประกาศที่กระแทกทุกหัวใจในห้อง ผู้พิพากษาสั่นเล็กน้อย เขาพยายามกลืนน้ำลาย แต่ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ใบหน้าซีดเผือดราวกับความจริงที่เด็กหญิงถืออยู่ส่องสว่าง และเผาทุกความมั่นใจของเขา นักข่าวและผู้ชมเริ่มกระซิบเบาๆ แต่เสียงของพวกเขาหายไปในความเงียบหนาทึบ ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่รุนแรง เหมือนห้องนี้ไม่ใช่แค่ห้องพิจารณาคดี แต่เป็นสนามประลองของความจริงและอำนาจ เด็กหญิงเปิดเอกสารช้าๆ ทุกคำพูดและหลักฐานเหมือนประกายไฟ กระแทกทุกจุดอ่อนในคำโกหก ผู้พิพากษาเก่าทำอะไรไม่ถูก มือสั่นคำพูดติดอยู่ในลำคอ เธอยิ้มเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของเด็ก แต่รอยยิ้มของผู้ที่รู้ความจริงทั้งหมด ทุกสายตาจ้องมาที่เธอ และทุกคนรู้ว่า ไม่มีอำนาจใด ไม่มีความเกรงใจใด สามารถหยุดยั้งความจริงที่เธอถืออยู่ได้ เด็กหญิงค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง มือเล็กๆชี้ไปยังเอกสารอีกฉบับ ทุกสิ่งที่ถูกซ่อนจะถูกเปิดเผยในวันนี้ เสียงของเธอเยือกเย็นและหนักแน่นทำให้ผู้พิพากษาถึงกับทรุดตัวลง ลมเย็นพัดผ่านห้อง เหมือนล้างอำนาจเก่าออกไป และในความเงียบสงัดนั้น เด็กหญิงยืนอยู่ตรงกลาง สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์นี้ จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดกาล เด็กหญิงวางปากกาและเอกสารลงบนโต๊ะ สายตาของเธอสแกนไปทั่วห้อง ทุกคนในห้องต่างเงียบสนิท ไม่มีใครกล้าขยับหรือพูดอะไร ผู้พิพากษาค่อยๆนั่งลง ใบหน้าซีดเผือดแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขามองเด็กหญิงอย่างเงียบๆ เหมือนกำลังยอมรับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เด็กหญิงหันไปยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มเยาะเย้ยแต่เป็นรอยยิ้มของความสงบและความยุติธรรม ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยพลัง บรรยากาศในห้องเริ่มผ่อนคลาย ผู้ชมเริ่มถอนหายใจเบาๆ นักข่าวยิ้มด้วยความประทับใจ และผู้พิพากษาค่อยๆสงบลง เด็กหญิงหันหลังแล้วเดินออกจากห้อง เท้าแตะพื้นไม้เบาๆแต่มั่นคง ราวกับเธอได้ทิ้งความยุติธรรมไว้เบื้องหลัง ให้โลกนี้เดินต่อไปอย่างสมดุล แสงจากหน้าต่างส่องเข้ามา ทำให้ห้องพิจารณาคดีอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย ทุกคนต่างรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้จะถูกจดจำไปอีกนาน ความจริงถูกเปิดเผย และความยุติธรรมได้ชัยชนะอย่างสง่างาม ผู้พิพากษายกมือขึ้นลูบหน้าผาก รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มของความพ่ายแพ้ แต่เป็นรอยยิ้มของการตระหนักรู้และยอมรับความจริง เด็กหญิงหายไปจากสายตา แต่ร่องรอยของความเฉียบแหลมและความกล้าหาญของเธอ ยังคงส่องสว่างอยู่ในใจทุกคน ห้องพิจารณาคดีที่เคยเงียบสงัด กลับเต็มไปด้วยความสงบ แต่สง่าราศีของความยุติธรรมไม่เคยเลือนหาย และนี่คือบทสรุปของเรื่องราว เด็กหญิงที่มี IQ สูงเกินวัย ผู้พิพากษาที่เคยมั่นใจเกินไป และความจริงที่ไม่อาจถูกบดบังอีกต่อไป